ก็สวัสดีพี่ๆน้าๆอีกคลิปนะครับ วันนี้นะครับก็จะมารีวิวคลื่นนกเขาใหญ่นะครับผมสำหรับสายต่อดินนะครับผมงานคลื่นนกเขาใหญ่ วันนี้ก็มีส่งอยู่สามชุดนะครับ ก็ลูกค้าสั่งเข้ามาเป็นสิบห้าหลักกับสิบเจ็ดหลักนะครับ ตัวนี้จะเป็นสิบห้าหลักผมติดพลาสเตปไว้ กันลืมนะครับ อ่านะครับ การพันหลักนะครับ การพันหลักเป็นเกลียวนะครับสำหรับงานคลื่นนกเขาใหญ่นะครับ สายเมนตัวนี้ก็จะเป็นเชือกสาย พี อี นะครับผมหลักนะครับจะเป็นสแตนเลส ศูนย์จุดหก มิลนะครับผมสแตนเลส ศูนย์จุดหก มิลนะครับผมเอ็นก็เป็นสีน้ำตาลนะครับห่วงก็งานห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับผมไม่มีง้างนะครับห่วงทองเหลืองต่อไปเอ็นด้วยสาย พี อี นะครับสวยๆเลยนะต่อไปเอ็นด้วยสาย พี อี สวยๆเลยนะครับผม งานนกเขาจะเน้นไปทางสีน้ำตาลมากกว่านะครับก็ทำตั้งแต่สิบห้าหลักสิบเจ็ดหลักสิบเก้าหลัก ยี่สิบเอ็ดหลักหรือลูกค้าชอบเยอะๆยี่สิบห้าก็ทำให้ได้นะครับสอบถามเข้ามาดูก่อนได้เลยนะครับผม สำหรับพี่ๆน้าๆสายนกเขาต่อดินที่ยังไม่มีค่ายไหนในใจนะครับก็สอบถามงานขึ้นศรีสะเกษก่อนได้เลยนะครับผม เดี๋ยวแกะรายละเอียดให้ดูนะครับ แกะรายละเอียดให้ดูชัดๆเลย อ่านี่นะครับการพันหลักจะเป็นเกลียวประมาณนี้นะครับเป็นเกลียวพันจากหัวลงมาล่างนะครับเป็นเกลียว นะครับ ห่วงก็จะเป็นห่วงงานห่วงทองเหลืองนะครับ งานห่วงทองเหลือง ห่วงทองเหลืองเลขแปดนะครับ ต่อไปเอ็นด้วยสาย พี อี นะครับเอ็นสีน้ำตาลนะครับผม สายเมนตัวนี้ก็จะออกเป็นน้ำตาลเข้มนิดนึงนะครับออกน้ำตาลเข้มๆไปเลยนะครับ สาย พี อี ตัวนี้นะครับ นะครับรายละเอียดประมาณนี้นะครับโอกาสติดหลุดก็ ถือว่า ถามว่ามีไหมก็น้อยครับส่วนใหญ่น้อยบางคนก็ซื้อไปยังไม่เคยหลุดก็มีนะครับ รายละเอียดงานคร่าวๆงานนกเขาประมาณนี้นะครับพี่ๆน้าๆคนไหนที่หาคลื่นนกเขาอยู่ยังไม่มีค่ายไหนในใจก็สอบถามดูได้เลยนะครับผมคลื่นนกเขานะครับที่แถมก็มี ตะกั่วนะครับตัวนี้หกสิบกรัมนะครับนกคือถ้านกไม่แข็งแรงจริงๆบินเอาไปบินบินบินเอาไปได้อย่างมากก็เมตรหนึ่งสองเมตรนะครับบางตัวก็เอาไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าสี่สิบกรัมไปได้นะครับตัวนั้นผมแต่ก่อนผมเคยใช้สี่สิบกรัมต่อนะครับขึ้นปลายไม้เลยครับผม นกตัวที่มันแข็งแรงสมบูรณ์สุดๆนะครับพาบินไปได้เลย นะครับ แต่ตัวนี้ก็อย่างมากก็เมตรหนึ่งสองเมตรแค่นั้นแหละครับบางคนก็เอาเอาบินไปไม่ได้นะครับ บางตัว แล้วก็มีแถมถุงเชลยให้หนึ่งใบนะครับสำหรับหนึ่งชุดก็แถมถุงเชลยให้หนึ่งใบ ถุงเชลยก็มีซิปลายพรางที่สวย ตรงนี้หัวนกออก ตรงนี้ตรงขานกออกนะครับ ก็รูดตัวนี้มาปิดขานกไว้นะครับ พี่ๆนานาคนไหนที่ สนใจขึ้นนกเขานะครับ ที่แถมก็มีกระเป๋าถุงเชลยตัวนี้นะครับถุงตัวนี้แล้วก็ตะกั่ว ที่แถมในหนึ่งชุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สิบห้า หลัก สิบเจ็ด หลัก สิบเก้า หลัก ยี่สิบเอ็ด หลัก หรือ ยี่สิบห้า หลักนะครับ ก็แถมเหมือนเดิมนะครับ ถุงเชลยนะครับ ขึ้นนกเขาขึ้นนกเขาทางค่ายนะครับ ก็มีแถมประมาณนี้นะครับ ก็ฝากงานขึ้นนกเขาไว้ด้วยนะครับ วงพอดีนะครับ ติดดีติดเร็วด้วย หลักยาว สองจุดเจ็ด นะครับ สองจุดเจ็ด นิ้ว หลักยาว สองจุดเจ็ด นิ้ว วงประมาณ สอง นิ้วนะครับ สอง นิ้วนิดๆ สอง นิ้วนะครับ ประมาณนี้ไม่ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าลูกค้าใช้แล้วบอกว่ามันติดดีติดเร็วนะครับ รูดถึงขาไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานขึ้นนกเขาใหญ่นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวงานขึ้นนกเขาใหญ่คร่าวๆประมาณนี้ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมารีวิวเดี๋ยวมารีวิวให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผ้าคลุมลายพรางอะไรก็มีนะครับ เมมเสียงลำโพงก็มีนะครับ สอบถามดูก่อนได้ ไม่ว่าจะเป็นของนกกวักคีลุ้มไก่ป่าก็มีนะครับ สอบถามดูก่อนได้เลยนะครับผม คลิปนี้ก็ลาพี่ๆนานาไปเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ